สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องราวในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการค่ะ โดยทางด้านคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็มีมติเห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ ตามที่นายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภา โดยมีนโยบายสำคัญที่เร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างความเชื่อมั่นและกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย โดยทางด้านนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ ตามที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภา โดยมีนโยบายสำคัญที่จะเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างความเชื่อมั่นและกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย ควบคู่กับการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ โดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเป็นอันดับแรกค่ะคณะรัฐมนตรีเล็งเห็นนะคะว่าเนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะมีอัตราการขยายตัวที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต และต่ำกว่าอัตราการขยายตัวตามศักยภาพ หรือ potential growth และประเทศในภูมิภาค นอกจากนี้ค่ะยังต้องเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจเช่น การหดตัวของผลผลิตภาคอุตสาหกรรม และภาคเกษตรกรรมในช่วงครึ่งปีแรก การหดตัวของการบริโภคสินค้าคงทุนในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปี ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ผู้ผลิตอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมลดลงอย่างต่อเนื่องหนี้ภาคครัวเรือนที่ยังคงอยู่ในระดับสูง เศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดการณ์เป็นต้นซึ่งปัจจัยดังกล่าวนะคะ ทำให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยและคนพิการที่มีกำลังซื้อที่อ่อนแอได้รับผลกระทบเป็นกลุ่มแรกๆ คณะรัฐมนตรีจึงมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินโครงการเพื่อเร่งการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านทางการใช้จ่ายของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ เพิ่มกำลังซื้อและเพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็ว โดยมีสาระสำคัญของโครงการดังนี้ค่ะเรื่องแรกนะคะ เป็นในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ และเพิ่มศักยภาพของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็นในการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพิ่มการบริโภคและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศโดยรัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน หรือผ่านบัญชีเงินฝากธนาคาร ตามที่ได้รับแจ้งความประสงค์เป็นหนังสือ ณ สำนักงานคลังจังหวัด หรือกรมบัญชีกลาง เฉพาะกรณีผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ให้แก่กลุ่มเป้าหมาย จำนวน สิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านราย ประกอบไปด้วย ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้ยืนยันตัวตน อี เค วาย ซี สำเร็จแล้วตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลัง และไม่เป็นคนพิการที่มีบัตรประจำตัวประชาชนคนพิการ ตามฐานข้อมูลของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สอง ผู้ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้ อี เค วาย ซี สำเร็จแล้ว เป็นคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่หมดอายุ ตามฐานข้อมูลของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สาม ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้ อี เค วาย ซี สำเร็จแล้ว เป็นคนพิการที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ ตามฐานข้อมูลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา แต่ไม่อยู่ในฐานข้อมูลของกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้งนี้จะใช้ฐานข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งไม่รวมถึงผู้ที่ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ได้ยืนยันตัวตน อี เค วาย ซี สำเร็จแล้ว และเป็นบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตามที่ได้มีการยืนยันข้อมูลดังกล่าวให้กับกรมบัญชีกลาง ในส่วนที่สองนะคะ เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านคนพิการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ และเพิ่มศักยภาพของคนพิการ ซึ่งเป็นผู้เปราะบางที่ขาดความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม ให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่สามารถสนองตอบต่อความต้องการและความจำเป็นของคนพิการ แต่ละประเภทในการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพิ่มการบริโภคและกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศโดยรัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน ผ่าน สอง ช่องทางได้แก่ หนึ่ง ช่องทางการรับเงินเบี้ยความพิการ ที่ได้รับข้อมูลจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา สอง บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนของคนพิการ กรณีไม่ปรากฏข้อมูลช่องทางการรับเบี้ยความพิการตามข้อหนึ่งให้แก่กลุ่มเป้าหมายจำนวนประมาณ สองจุดหนึ่งห้า ล้านราย ประกอบไปด้วย สองจุดหนึ่ง คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังไม่หมดอายุตามฐานข้อมูลของทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สองจุดสอง คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่หมดอายุตามฐานข้อมูลของทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะต้องต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแจ้งยืนยันข้อมูลดังกล่าวให้กับกรมบัญชีกลางทราบ จึงจะได้รับสิทธิ์ค่ะ สองจุดสาม คนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการในฐานข้อมูล แต่ได้รับเบี้ยเงินพิการตามฐานข้อมูลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะต้องทำบัตรประจำตัวคนพิการภายในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ แจ้งยืนยันข้อมูลดังกล่าวให้กรมบัญชีกลางทราบ จึงจะได้รับสิทธิ์ค่ะ สองจุดสี่ คนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการในฐานข้อมูล แต่ได้รับเงินเบี้ยความพิการตามฐานข้อมูลของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้ยืนยันตัวตน อี เค วาย ซี ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตามฐานข้อมูลของโครงการลงทะเบียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงการคลัง ซึ่งจะต้องทำบัตรประจำตัวคนพิการภายในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ แจ้งยืนยันข้อมูลดังกล่าวให้กรมบัญชีกลางทราบ จึงจะได้รับสิทธิ์ ทั้งนี้นะคะจะใช้ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไม่รวมถึงคนพิการที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตามที่ยืนยันข้อมูลคนพิการดังกล่าวให้กับกรมบัญชีกลางค่ะ สำหรับการดำเนินการทั้งสองโครงการนี้ทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางจะเริ่มทยอยจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยขณะนี้ทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางได้เตรียมความพร้อมที่จะจ่ายเงินดังนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนพิการและผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลขศูนย์ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลข หนึ่งถึงสาม ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเลข สี่ถึงเจ็ด สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีเลขประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็นเลข แปดถึงเก้า หมายเหตุ โดยคนพิการหมายถึงผู้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านคนพิการ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายถึงผู้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทั้งนี้ในกรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรก จะมีการดำเนินการจ่ายซ้ำให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน สาม ครั้ง ได้แก่ครั้งที่หนึ่ง ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สอง ภายในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครั้งที่สาม ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยเมื่อพ้นกำหนดการครั้งที่สามแล้วจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย และถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการค่ะ โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็กล่าวเพิ่มเติม ภายใต้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าว รัฐจะสนับสนุนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน ให้แก่กลุ่มเป้าหมายรวมจำนวนประมาณ สิบสี่จุดห้าห้า ล้านราย ซึ่งสามารถนำไปใช้จ่ายซื้อสินค้าที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต โดยไม่จำกัดประเภทร้านค้า โดยจะช่วยในการบรรเทาภาระค่าครองชีพ และเพิ่มศักยภาพให้กับประชาชนกลุ่มดังกล่าว ให้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ตลอดจนเพิ่มการบริโภคที่จะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบ และกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยคาดการณ์นะคะว่าจะมีเม็ดเงินลงสู่เศรษฐกิจจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท ช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้น ประมาณร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปี เมื่อเทียบกับกรณีที่ไม่มีโครงการนอกจากนี้เมื่อผู้บริโภคมีกำลังซื้อมากขึ้น จะช่วยก่อให้เกิดการผลิต การค้าขาย การจ้างงาน และการคมนาคมขนส่งตามมา ซึ่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น จะเอื้อให้ภาครัฐ สามารถจัดเก็บภาษีอากรได้เพิ่มขึ้นในระยะต่อไปค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้กล่าวเน้นย้ำให้กลุ่มเป้าหมายตามโครงการดำเนินการตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนว่ายังสามารถใช้การได้หรือไม่ หรือหากยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ขอให้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนและสำหรับคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการ หรือบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุ ขอให้ดำเนินการทำบัตร หรือต่ออายุบัตรให้เรียบร้อยภายในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการดังกล่าวค่ะสำหรับในส่วนของช่องทางนะคะในการตรวจสอบสิทธิ์และผลการได้รับเงินในโครงการ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ได้ทางเว็บไซต์ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ค่ะ ได้ที่เว็บไซต์ gov welfare ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในส่วนของคนพิการนะคะ ก็สามารถ slash แล้วก็ ซี เอช อี ซี เค ค่ะ ช่องทางต่อมานะคะ ในแอปพลิเคชันรัฐจ่าย โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังค่ะ ต่อมาที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กด หนึ่ง กด ห้า ได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในส่วนของคนพิการนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โทรสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง call center ของกรมบัญชีกลางนะคะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่